ขอเชิญคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ร่วมงานมหาเทวาพุทธาภิเษกกุมารไอ้ไข่ ไตรภาคี กุมารไอ้ไข่ดำ กุมารไอ้ไข่แดง กุมารไอ้ไข่ กุมารเทพแดนใต้ แห่งเมืองนครศรีธรรมราช ในวันพฤหัสบดีที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ณ มณฑลพิธี สำนักสักยันต์อาจารย์อ๋อบ่อทอง ตำบลคูขวาง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เริ่มเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ประธานเจ้าพิธีกรรม อ่านโองการบวงสรวงตามตำรับสายใต้ โดยพ่อครู หมอเฒ่าเพชร ผู้เรืองเวทสายใต้ และในเวลา 17 นาฬิกา พระเกจิคณาจารย์ อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล เททองหล่อ สามกุมารเทพแดนใต้ ไตรภาคี นำโดยหลวงพ่อประสูติ วัดในเตา จังหวัดตรัง พระเกจิอาจารย์ภาคใต้ และอาจารย์ฆราวาสทั่วประเทศไทย มากกว่า 100 สำนักทั่วประเทศไทย ร่วมนั่งปลุกเสกไอ้ไข่ ไตรภาคี สามกุมารเทพแห่งทิศทักษิณ เมืองนครศรีธรรมราช งานนี้ห้ามพลาด ผู้เข้าร่วมพิธี รับแจกไอ้ไข่ฟรี 10,000 องค์ งานนี้ห้ามพลาด มหาพิธีเทวาพุทธาภิเษกไอ้ไข่ไตรภาคี อย่าลืม ห้ามพลาด เปิดตำนานสามกุมารเทพแห่งเมืองนคร